ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลย
อยากหายอ่ะไม่ทรมานเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเส้นนิ้วมันจะกำไม่ได้มันชาไงกลัวเดินไม่ได้กลัวติดเตียงไง กลัวมาก ถึงภาวนาไงว่า อย่าให้ติดเตียงให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะ ใช่มันต้องคนเราต้องเลี้ยงชีพอ่ะ แต่เมื่อกี้อันนี้ดีแล้วก็ มันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะ
เขาปวดขาปวดเข่ามานาน
ปวดเข่าเข่าเสื่อมอ่ะ
ก็กินตัวอื่นตัวอื่นก็ยัง มันก็
ก็ยังไม่หายอ่ะ
ไม่หายแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามัน
ก็กินตัวนี้แล้วก็ดีขึ้นปวด
ปวดเข่า
ตอนคืนก็ปวดนอนก็ปวด
เพราะว่าเวลาเขาจะลุกขึ้นใช่ไหมเสียงมันจะลั่นดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย ตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเขาจะทำอะไรรู้สึกว่า มันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยอ่ะ
กินประมาณสัก15 วันได้นะ
ชุดแรกเลยชุดใหญ่ให้กินเช้าเย็นเลย เพราะว่าอาการเขามัน หนักใช่ไหมเขาปวดหนัก แล้วตอนนี้ก็ตัดสินใจให้กินเช้าเย็นหมดไม่เป็นไรแค่15 วันก็15 วัน ปกติถ้ากินเย็นมันจะได้เดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ให้กินแค่15 วัน แล้วตอนนี้สั่งมาใหม่อีกให้กินเฉพาะตอนเย็น
กินมื้อเช้ากินตอนเย็นก่อนนอนไง
ก่อนนอน แต่ต้องลองผมก็คิดว่าคงจะประมาณสัก
เรา
2-3 ชุดนะก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไง คือเขาไม่บ่นไม่ปวดไม่อะไรมันก็ดีทุกอย่างมันก็สบายใจแล้วใช่ไหม การเดินการเหินเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่า ไปนู่นก็จะสะดุดล้มหรืออะไรล้มตอนนี้เขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ไงปกติแต่ก่อนยกถังขยะไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ป๋อเลย ก็อยากให้คนที่เขาเคยเป็นอยู่นะอยากจะให้ลองทานตัวนี้อยู่
ช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นประสาทให้มันดีขึ้นกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่ามันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ
สำหรับคนที่มีอาการปวดเอวปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขานะครับหรือว่าเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับที่มาติดตามอาการของพี่ท่านหนึ่งที่เคยเป็นถึงขนาดนอนติดเตียงนะครับเดินไม่ได้นะครับใช้ชีวิตลำบากมาก วันนี้หลังจากที่ดูแลด้วยสารอาหารเฉพาะทางไปดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ที่ทำงานเป็นแม่บ้านมานาน20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว
ใช่ ที่เริ่มเป็นหนักๆจริงๆอ่ะคือปวดหลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา ขาชา กระดุกกระดิกไม่ได้เลย
มีอาการแบบไหนบ้างพี่
ไหล่ติด
ไหล่ติดเป็นทั้งสองข้าง
ใช่
เป็นทั้งสองข้างเลยอาการเป็นยังไงครับ
ข้างนี้จะเป็นก่อนมันจะปวดปวดแล้วยกแขนไม่ได้เลยไปข้างหน้าก็ไม่ได้ไปข้างหลังก็ไม่ได้ยกได้แค่เนี้ย
อืม อืม ยกก็ไม่ขึ้น
ยกได้แค่เนี้ย
อ๋อแล้วปวดไหม
ปวด
ปวด
ทรมานมาก
ก็คือปวดเหมือนเดิมเหรอ
ก็ปวดเหมือนเดิม
แล้วนอกจากบ่าไหล่เราเนี่ยเป็นปวดตรงไหนอีก
ขาเส้นยึด
เส้นยึดเป็นยังไง
นั่งกับพื้นไม่ได้
นั่งอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้คือนั่งคือ อย่างนี้อย่างเดียวแล้วแข็งอยู่อย่างนี้อย่างเดียว
อาการมันเป็นยังไงครับเส้นยึดคือมันแบบมันปวดเหรอหรือว่า
มันไม่ปวดมันยึดไปเลย
มันตึงเหรอ
มันตึงเนี่ยถ้านั่งมันตึงไปเลยแต่ตรงนี้มันจะปวดมัน
อืม ตรงสะโพกอะฮะ
แต่มันปวดเป็นบางครั้งมันไม่ได้ปวดตลอด
อ่าฮะ ครับ
แต่เวลามันปวดมันจะก้าวขาไม่ออกเลย